กราบสวัสดีครับผม เช้านี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดครับ หลังจากที่ไปวัดมาครับผม มาแวะเบิ่งเห็ดข้างทางครับผม บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับผม สิออกบ่ออกพี่น้องครับ เห็นเขาเจ้าหาขายอยู่ เห็นเขาเจ้าขายอยู่ข้างทางครับ ก็เลยว่าสิแวะเข้าป่าเบิ่งครับพี่น้องครับ หามันออกครับผม ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับผม บรรยากาศไม้ครับ ข้างทางครับผม หาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ขออนุญาตย่างหาเบิ่งก่อนเด้อครับผม เป็นจั่งใดเนี่ยครับ โอ้ พี่น้องครับ พ้อแล้วครับผม ย่างเข้ามาในคราวหนึ่งก็พ้อแล้วครับผม บ่รู้ว่ามันเห็ดกินบ่ครับ เป็นดอกเหลืองๆ งามๆ เลยพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับ เห็ดระโงกครับผม เออ พี่น้องครับ เห็ดระโงกครับผม ดอกแรกเข้ามาแล้วครับ หมานด้วยครับผม สมพอเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าขายอยู่ข้างทางแหละครับ มันลักออกอยู่ต้นนี่พี่น้อง เออ เบิ่งครับผมเนี่ย เออ ดอกแรกมาแล้วครับผม น้องดอกที่สองครับผม ไอ้ดอกที่สองครับ เออ เห็ดระโงกครับผม หมานแล้วครับผม หมานแล้ว ดอกที่สองเข้ามาแล้วครับ ครับ แม่บ้านเอิ้นครับผม ได้สองดอกแล้วครับ ได้สองดอกแล้วเด้อ ข้างเนี่ย ได้สองดอกแล้ว ได้เห็ดระโงกสองดอกแล้ว ออกอยู่ใต้นี่แหละ ย่างไปหาแม่บ้านกันก่อนครับผม เห็นสองดอกพอดีปะ น่าจะเหลือเก็บเขาเจ้าวะ เขาเจ้าน่าจะเข้ามาเก็บก่อนน่ะ เจ้าน่าจะไม่เห็นวะ ออกอยู่นี่แท้วะ ครับ ไปหาเบิ่งนำกันอีกครับผม หามัน ให้เขาเจ้าเอาหมดครับผม พี่น้องครับ ย่างมาได้สักพักพ้ออีกแล้วครับผม กำลังเป็นไข่สวยๆ เลยพี่น้องครับ พ้อสองไข่ครับผม เบิ่งพี่น้องครับ เห็ดระโงกขาวครับผม พี่น้องครับ หาแล้วครับผม เห็ดระโงกปีนี้ครับ ของลำพูนครับผม ลำพูนส่งเข้าประกวดครับ ภาคอีสานออกหลายแล้วพี่น้องครับ แต่ลำพูนกำลังเริ่มสิออกครับ พี่น้องครับ บ่ได้เอามีดมาอย่างเลยครับนี่ มีดบ่ได้เอามาครับผม เบิ่งอุปกรณ์เนาะใส่ครับพี่น้อง ใส่ถุงครับผม นี่พี่น้องครับ นี่ไข่ที่สองแล้วครับ นี่พี่น้อง งามนะครับผม อู้ สวรรค์แฮงครับผม เป็นตาหวานแฮงพี่น้อง คันแกงที่หวานครับ เบิ่งครับผม คือดอกบักใหญ่เลยครับ เอาใส่ถุงก่อนครับผม ห่างบ่ได้เอามากินนำพี่น้องเอ้ย บัดนี้ จังได๋เนาะครับ แนวปาดดินก็บ่ได้ออกมานำ มีดนะครับ พอแล้วครับผม โอ้ ไข่ที่สามแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม อยู่กับข้างแมงกือครับ พี่น้อง สวยๆ เลยครับผม ไปครับผม ย่างเบิ่งนำกันอีกพี่น้องครับ ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องครับ สิพ้ออีกบ่ครับ พอดีมาสวยพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วครับ พอดีไปวัดมาเห็นเขาเจ้าขายอยู่ข้างทางครับ ก็เลยแวะเข้าป่าเบิ่งครับผม มันลักออกอีหลีครับ เฮ็ดแต่งานหลายครับ บ่ได้มีเวลาเข้าป่าหาเห็ดครับ เมื่อวานหมู่ก็ไปครับ ป่าแถวๆ ใกล้ๆ หอพักแหละครับ แต่มันบ่ออกครับ มาลักออกดอย อีกดอยหนึ่งครับผม โอ้ พี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับนี่ โอ้ สิเน่าไปเด้อพี่น้องครับ เบิ่งครับผม โอ้ พี่น้องครับ เฒ่าแล้วครับผม เฒ่าแล้ว น่าจะกินไปแล้วครับ มันเริ่มนั่นแล้วครับ ปล่อยให้เป็นเชื้อต่อไปครับผม เอาหาเอาใหม่ครับ ไปครับ ย่างเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ ครับผม ขึ้นมาสูงเติบไปที่พี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศป่าครับ ลำพูนนะครับ จังหวัดลำพูนครับ ป่าเป็นป่าเป็นเขาหลายครับ ทางนี้ครับ แถวลำพูนเชียงใหม่ครับ แม่บ้านเพิ่นโทรมาถามเมื่อกี้ว่าได้บ่ว่าซั่นครับ ทางเพิ่นว่าบ่ออกจักดอกว่าซั่นเพิ่นว่านะ อู้ พี่น้องครับ พ้อไข่หยังเนาะครับบัดนี้ ซอยกันเบิ่งเด้อพี่น้องครับผม ไข่อีหยังครับนี่ ไข่ไก่ป่าบ่ครับ ไข่ไก่ป่าแท้เด้อพี่น้องนี่ครับ บ่เป็นหยังครับ เอาไว้นี่ครับผม เฮามาหาเห็ดครับ ก็ธรรมชาติเพิ่นสร้างมาครับผม ผมเฮ็ดฮังอยู่ใต้พุ่มไม้ครับ ผมนึกว่าเห็ดเมื่อกี้นะ ก็ดีใจหมดครับ เป็นไข่ไก่ป่าครับผม ครับพี่น้อง พ้อแล้วครับผม โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งมัน โอ้ มันเน่าครับผม น่าจะออกหลายมื้อแล้วครับ เป็นไงครับ มาเบิ่งดอกนี้ครับผม ดอกนี้ก็งามอยู่ครับผม ไอ้พี่น้องครับ เบิ่งครับ สวยๆ เลยครับผม นายบ่ได้ปอกนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้มีดมานำครับผม นี่พี่น้องครับ ผลงานเนาะครับผม พอได้อยู่ครับ โอ้ย เป็นในนี้เนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กว่าตามากครับ เดี๋ยวมื้ออื่นกันครับผม มื้อนี้เขามาแซมเปิลมันก่อนครับผม มื้ออื่นจะค่อยมาเบิ่งใหม่อีกครับ พี่น้องครับ เบิ่งดอกนี้ครับผม มันยังกินได้อยู่ป่ะครับ นี่พี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับผม สวยๆ เลยครับผม โอ้ พี่น้องครับ พอได้อยู่ครับผม ดอกนี้ครับ สวยๆ ครับผม ตอนนี้สวยอยู่พี่น้องครับ ต่อไปจะเป็นยังไงครับผม เอาเห็ดใส่ถุงครับ ดอกบานใส่ถุงครับ โอ้ มาคิดฮอดกะต่าผ้าอยู่บ้านแต่เนาะครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันอีกครับผม ย่างเลาะน้ำใจไปนี่แหละครับผม อ๋อ มันสิพ้ออีกบ่ครับ ฝั่งนี้เขาเจ้าน่าจะยังบ่มาครับผม เพราะว่าเป็นป่าบางๆ บ่ค่อยหนาปานใดครับ เฮ้ย พี่น้องครับ นี่มันเห็ดตะไคร้บ่ครับผม เห็ดตะไคร้บ่เนาะพี่น้องครับ น่าจะแม่นเนี่ยครับผม เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง ดอกงามเลยครับ หอมแฮงพี่น้อง หอมครับผม หาไปเรื่อยๆ พี่น้องครับ พอได้แกงเช้ากันครับผม แกงซดน้ำแซ่บๆ ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะค่อยมาใหม่ครับผม มื้ออื่นเลิกงานแล้วมาเลยครับ โอ้ พี่น้อง พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วครับผม ดอกนี้เนี่ยเป็นเห็ดปวกนะครับ คิดว่าครับ เห็ดปวก เห็ดตะไคร้ปะ เห็ดตะไคร้พี่น้องครับ แต่ว่าเน่าแล้วครับผม ครับ หาอีกครับผม หามันพ้อมูลอีกครับ นี่เป็นเห็ดดินครับผม เห็ดหน้าขาวครับ เก็บใส่กัน ไปพอได้แกงเช้ากันครับผม เออ พี่น้องครับ พ้อเห็ดปวกแล้วครับผม นี่ครับ เห็ดปวกดอกแรกเข้ามาแล้วครับผม นี่เขาเอิ้นเห็ดปวกครับ เออ ใส่มือ มืองัดเอา แค่นี้ได้ขามันเนาะบัดนี้ อ๋อ ทำที่เอาได้แล้ว โอ้ พี่น้อง ขาบักใหญ่ครับ แต่ได้ทำนี่ครับผม <laughs> บ่มีมีด ผุนเครื่องหนึ่งในดินเพิ่ม เอาทำที่เอาได้แล้วครับผม บ่มีมีดครับ หามาอีกดูครับผม สิมาออกดอกเดียวบ่นี่ครับ ดอกเดียวอีหลีครับ โรงงานผมฮู้บ่ได้นะครับ ว่าเห็ดออกเนี่ยครับผม ถ้าฮู้ว่าเห็ดออกนี่ โอ้ น่าจะเต็มป่าเลยครับ มื้ออื่นครับ ถ้าบอกเขาว่าเห็ดออกแล้วเด้อนี่ครับ โอ้ย จะแม่นเพิ่นมันคัก เลิกงานเฮ็ดงานง่วงคือหยังนี่ครับ แต่ว่าบอกว่าเห็ดออกนี่เข้าป่าหาเห็ดกันนี่ โอ้ แต่ละคนนี่ครับ บ่มีง่วงครับ ผมแหละผู้หนึ่งครับ แล้วเฮ็ดงานน่ะอยากนอน อยากนอนครับ เวลาเข้าป่าหาเห็ดแหน่ หาปลาแหน่นี่ โอ้ ฮอดก็บ่ง่วงครับผม ทั้งพ่อแม่พี่น้องเป็นคือกันบ่ครับ เบิ่งครับผม ได้พอสิได้แกงแล้วครับ ก็เห็นอยู่ครับ เห็นห่างๆแหละครับ เพราะว่าเขามาสวยนะครับ ผู้เพิ่นเขาเจ้ามาก่อนเขาเจ้าสิได้หลายอยู่แล้วครับ จนได้ขายข้างทางนะครับ นี่ก็เห็ด เห็ดหน้าขาวครับผม มาครับ เก็บใส่กันหม่องละนิดละหน่อย พอได้แกง ซดน้ำ นะครับผม มันจะพ้ออีกดอกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลงมาเห็นแต่ไกลครับ โอ้ พี่น้องครับ เห็ดหยังเนาะครับนี่ โอ้ เห็ดตะไคร้ครับผม โอ้ เห็ดตะไคร้ไงครับ เบิ่งกันพี่น้อง มันเน่าบ่เน่าครับผม โอ้ พี่น้อง เน่าแล้วครับ เบิ่งนะครับ นอนจอแล้วครับ บ่ครับ ผมปล่อยเป็นเชื้อตัวครับผม เอาไปคือสิกินบ่ได้ครับ เสียดายนะครับผม พ้อแต่ดอกเน่าครับ โอ้ พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้องครับ โอ้ งามแฮงครับผม เบิ่งครับผม หาจันพานเลยครับ พ้อเรื่อยๆ สิเป็นตามันอยู่ครับ พอได้เก็บเป็นตามันเลยครับผม กี่แม่บ้านโทรมาก็ว่าพ้อย่างเป็นกิโลครับ พ้อดอกหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ดีใจหลายว่าซั่นครับ ธรรมดาแล้วนะครับผม เฮามาสวยโพด เฮาไปเฮ็ดบุญอยู่ครับ มื้อนี้เป็นมื้อ เป็นคืนว่างาน เป็นมื้ออิหยังก็ครับ วันพระ วันไอ้เข้าสากบ่ครับ หรือวันอิหยังนี่แหละครับ ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งป่าเห็ดข้างทางครับผม แรกว่าสิบ่เข้าหรอกครับ เห็นเขาเจ้าวางขายอยู่ข้างทางหลายนะครับ ก็เลยคุยกับแม่บ้าน ว่าเข้าป่าจักคราวก่อนนะ หาได้แกง เพิ่นว่า ก็สิได้แกงอีกแล้วครับ ดีกว่าซื้อเขาเจ้าครับผม ซื้อเพิ่นก็บ่อิ่มครับ หาพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม พ้อสองดอกเลยครับ โอ้ ดอกนี้เหี่ยวแล้วครับ เน่าแล้วครับ แต่ดอกนี้ยังงามอยู่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตวางเห็ดกันครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับผม หอมแฮงพี่น้องครับ ได้การ ได้การครับผม ไปครับผม เบิ่งนำกันอีกครับ พ้อสองดอก ได้ดอกเดียวครับผม ดอกหนึ่งมันเน่า <laughs> เฮ้ย พี่น้องครับ เหมือนสิพ้อไข่อีกนะครับผม แม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เอาครับผม ไข่เห็ดระโงกครับ เอาอีกแล้วครับผม ไอ้ หมานหมานอีกแล้วครับ โอ้ พี่น้องงามแฮงครับผม แต่เสียดายบ่ได้มีดมานำครับ โอ้ เจ็บมือเลยเดี๋ยวบัดนี้ เฮ้ย ครับผม สะออนหลายครับ เบิ่งถุงเห็ดนะพี่น้องเอ้ย เป็นดอกงามๆ ส่วนสิฮอดบ้านเป็นจั่งใดแน่นอครับ ยังสิเป็นดอก <laughs> คือเก่าบ่นอผมว่า แล้วมื้ออื่นจัดเต็มเลยครับผม เอาอุปกรณ์มาดีๆครับ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนใส่รองเท้าบูทมาดีๆครับ โอ้ย เห็ดหยังนะพี่น้องครับ ก็ไม่ไกลแค่ขาจำพานเลยครับ ว้าย <laughs> เห็ดตายเบี้ยครับ นึกว่าเห็ดปวก บ่แม่นนะครับผม เห็ดปวกนี่คือสิดีนะครับผม บ่แม่นครับ ไปครับผม ปีนเขา ทางขึ้นพี่น้องครับ สมว่าเขาเจ้าขายแพงนะครับผม มันไม่ได้หาง่ายอีกครับ หายากอยู่ครับ มาครับผม พ้ออีกดอกหนึ่งเลยครับ ดอกบักใหญ่เลยครับผม โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งครับ นี่ครับผม มาอีกแล้วครับ ขออนุญาตเก็บมันก่อนครับผม เด็ดดอกออกจากหน่อยด้วยครับผม เดี๋ยวมันสิแตกมุนครับ เด็ดเอา ยุงก็หลายหลายพี่น้อง ครับผม ครับ เลาะพร้อมกันอีกครับผม ดอกบานหาง่ายพี่น้องครับ จะเป็นไข่เป็น อันนี้ค่อนข้างสิเห็นยากแน่จักหน่อยครับ ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย มาครับผม พ้ออีกแล้วครับผม พ้ออีก โอ้ พี่น้องครับ เออ มึงครับพี่ หนึ่งดอก สองดอกพี่น้อง สามครับผม สี่ผลครับ ดอกหนึ่งครับผม โอ้ ห้า หกพี่น้อง เน่าครับผม เจ็ดดอกครับ จุ่มเดียวเลยครับผม พออย่างสี่ สม ย่างมาจากสามสี่หม่องคือพอดีครับผม อ๋อครับ นี่ครับผม งามเลยครับ นี่เน่าครับผม เอาดอกนี้ก่อนนี่ จีมันครับผม จูมันครับ เสียดายไม่ได้มีมันครับผม โอ้ เละหมดพี่น้องเอ้ย เห็ดเฮาครับ ครับผม ไข่หนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับผม แก่มันจะน้อยด้วยพี่น้องครับ มีไข่มันจะไตครับ สวยๆ แล้วครับผม เริ่มสีเละแล้วพี่น้องเอ้ย ออกขึ้นนี่เลยครับ ใส่สิว่ามีคนมาหอดครับผม ย่างวนอีกจักรอบนะพี่น้องครับ วนแถวนี้ครับ หามันเล็ดลอดสายตาเขาครับ หันครับ อีหลีครับผม นี่ โอ้ พี่น้อง เบิ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับผม งามๆ เลยครับ อยู่ใต้บังเขาเอาเนี่ยครับผม มันบังต้นไม้ครับ โอ้ย นี่พี่น้องดอกหนึ่งครับผม โอ้ย พี่น้องบ่เห็นนะครับนี่ เบิ่งนะครับนี่ <laughs> เกือบเป็นเหยียบครับผม โอ้ย หมานแล้วครับ หมานแล้ว โอ้ เพิ่นมาลักลี้อยู่ใต้ไม้ แม่นหลงย่างเหยียบแล้วบ่เนาะครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว หาอีกรอบกันครับผม มันอยู่ใต้ใบไม้ ไปครับ มาเบิ่งแม่บ้านเพิ่นหาเห็ดครับผม เพิ่นหาอยู่ข้างทางนะครับ เบิ่ง พี่น้องทางครับ ได้หลายบ่ครับผม แต่เนาะ ถุงเห็ดเพิ่นเนาะ คือย่างเป็นตัวเนาะ มันอาจจะได้ปะ เสียแล้วปะ วางไว้ว่าซั่นพี่น้อง คือสิหนักว่าซั่นครับ ไปเบิ่งกันครับผม หากินข้างทางครับวะ สิได้หน่อยหลายส่ำใดครับ กินได้ถุงเห็ดวางอยู่พี่ครับผม เสเบิ่งด้วยครับผม พี่น้องครับเพีย โอ้ เพิ่นหากินข้างทางครับผม ดอกงามเลยครับพี่น้องครับ ในถุงก็มีครับเพีย โอ้ เพิ่นมาอักเอาอยู่ข้างทางครับ ผมน่ะขึ้นเขาอยู่
หากินอยู่ข้างทางจ้ะ
นี่ซ้ำนี่ครับ หมานคือเก่าว่าซั่นครับ อยู่ข้างทางครับ โอ้ เจ๊โชว์พี่โชว์น้องเนาะ
อ๋อ นี่จ้า
เออ พี่น้องครับ งามๆ ครับผม เอาใส่ถุง ใส่ถุง ในถุงเป็นเห็ดบ่ล่ะครับ มันเละหมดแล้วบ่
เป็นอยู่จ้า หลาย
เป็นเห็ดอยู่หลายเติบอยู่
แต่ที่ฮอดห้องก็คือสิเละหมดละจ้ะ ฝุ่นหักอีกแล้ว
หักอีกแล้วครับ
โอ้ย
แค่นี้ก็ซื้อเขาอยู่ครับผม ก็ม่วนอีกแบบหนึ่งครับผม ม่วนพร้อมแซ่บพร้อม โอ้ เอาถือด้วยสองถุงอะ เออ มันหมานครับ เดี๋ยว ถือดี ถือดี หันหน้ามา เออ เผื่อพี่น้องครับ เริ่มสิแม่นะครับ เริ่มยิ้มออกแล้วเพิ่น <laughs> น้ำก็บ่ได้กินครับ โอ้ อะไรเขาหาบ่มาอีก กลับบ่
กลับจ้า
กลับก่อนครับผม
หิวน้ำจ้า บ่
หิวน้ำ
เห็นแต่ตั้งซื่อๆ ดอกอันนี้จูมมันน่าจะมีดอก
เทิงขึ้นไปไป
บ่ ย่างข้างทาง ย่างเหาะเลาะมานี่นี่
โอ้
เห็นตั้งก็เก็บออก บ่เห็นเก็บ
เพิ่นย่างข้างทางมาเลยครับ เดี๋ยวเห็นเขาแล้วเขาในป่าเอาท่านปะ เห็นตั้งเพิ่นค่อยแวะเก็บเพิ่นปะ โอ้ หากินง่ายแฮง ผู้หนึ่งน่ะบุป่าบุดงอยู่ เริ่มเสียอารมณ์ดีแล้วพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นหน้าบูดอยู่ บ่ได้เห็ดจักดอก ทรงสิเครียดอยู่ครับ เพิ่นได้เก็บเห็ดแล้วเพิ่นอารมณ์ดีแล้ว เรียกหน้าหยิกหน้างออยู่ครับผม เว้านำก็บ่เว้าบ่ม่วนนะ มันบ่ได้เก็บเห็ดอ่ะ พอเพิ่นเห็นเพิ่นเก็บเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ฮอดไปอยากกลับฮอดบ้าน เดี๋ยวมันออกอยู่ข้างล่าง
จากซ้ำนี่อันนี้บ่ต้องจากสูง
เดี๋ยวบัลลังก์ย่างข้างทางดอก บ่ขึ้นเทิงแล้วมี
เขาเก็บไม่กระจาดถึงเตยแล้วถึงเทิงบ่มีจักดอก ก็อาจจะ
อัดอยู่ มาครับผม พ้อเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆเลยพี่น้องครับผม ตะไคร้ครับผม หอมๆครับ แม่บ้านเอิ้นไปไทย ไทยให้พี่น้องเบิ่งครับผม บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังครับ ไปครับผม ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันครับ เอิ้นดังๆแบบนี้น่าจะเป็นเห็ดระโงกนะครับ คิดว่าครับ เห็ดตะไคร้สองดอกว่าซั่นครับผม ไปเบิ่งดูครับ ดอกน้อยกับดอกใหญ่ เพิ่นว่า โอ้ อีกดอกหนึ่งครับผม เดี๋ยวให้พี่แม่พี่ โอ้ เห็นอีกแล้วครับพี่ ดอกหนึ่งครับ เดี๋ยว เห็นขาวๆครับผม เห็ดหยังครับผม ไปในบ้านเนาะ เก็บเอาครับผม หาเก็บมา เก็บมา เก็บ มาครับผม พามาเก็บ โอ้ น้องเอ้ย บักอย่างไงนะครับผม หอมแฮงครับผม โอ้ งามครับผมมึง ด้านล่างครับผม โอ้ สะออนครับ สะออน
ห่างกันอยู่
โอ้ ถุงกะ
ถุงกะใส่บ่หมด
ถุงนั่นเอาไปไว้รถเลยครับผม ถุงไม้อีกครับนี่ โอ้ นี่ครับ ดอกนึงครับผม โอ้ นี่บ่
ข้างเดินอีกดอกหนึ่ง
ครับผม
นี่บ่ แม่นบ่
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง งามนะครับผม ไปครับผม กดไป
แล้ว
พี่น้องเอามาเบิ่งกันอีกครับผม เมื่อกี้งานมาเห็นอยู่ สองดอกที่เปล่าครับ นี่ครับผม
แม่นเขาเอาไปแล้วบ่
เห็ดยังวะ อ๋อ
กินได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่นะครับผม
เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้ครับผม หอมหอม ได้อีกแล้วครับ
ป่าเห็ดตะไคร้จ้ะป่านี้
ป่าเห็ดตะไคร้ครับผม ป่าที่
คุณได้เห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะ
ใช่ปะ โอ้ย เห็นเลยครับผม แม่บ้านเห็นครับ
โอ้ แม่นมันเฒ่าแล้วบ่
เข้าไปเนาะเนาะ
โอ้ ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ โอ้ ดี กีตำแจ่วแซ่บๆ ครับผม โอ้ ถุงห้อมไหม
เต็มถุงแล้ว
เต็มถุงแล้วครับผม ไปครับ
มีอีกบ่
ครับพี่น้องครับ หาเห็ดได้สักพักหนึ่งเลยพี่น้องครับ นี่ครับผม ได้ครับผม กับแม่บ้านครับ
โอ้ย
ขอได้อยู่ได้กินแล้วครับผม จะได้ขอตัวกลับบ้านครับพี่น้องครับ มันบ่พร้อมปานใดครับมื้อนี้ ถุงกับบ่พร้อมครับ น้ำบ่ได้เอามานำครับผม จังใดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปผมจนจบครับผม และคลิปนี้อันผู้ที่พลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องครับ กดติดตามไว้ครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าพามาหาใหม่ครับ ตอนนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม
ไปละ